นี่ค่ะพี่ๆอัปเดตหน้าร้านล่าสุดวันนี้นะคะ วันที่หนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะนี่แล้วก็เริ่มเอาตู้กระจกลงแล้วนะคะนี่ นะคะ รอจัดของขึ้นตู้นะคะ แล้วก็เคลียร์ของอีกเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ไม่เล็กน้อยหรอกพี่ก็อีกเยอะนะคะลูกค้าบอกเลยว่ามาครั้งนี้นะคะ หาของง่ายกว่าเดิมแน่นอน ร้านจัดนี่พี่บอยก็ลงมือจัดเองเลยนะคะนี่ นี่ค่ะยางพักเท้านะคะ งานสายงานสายคลัตช์สายคันเร่งอะไรเงี้ยหาง่ายมากแล้วนะตอนนี้นะคะนี่กระปุกน้ำมันดันโซ่แต่งอะไรอย่างนี้ก็คือ เตรียมขึ้นชั้นพร้อมขายนะคะ ลูกค้านี่ใครที่อยากเดินสะดวกสบายนะคะ ลูกค้ากำหนดการเปิดเต็มระบบก็คือวันที่สิบห้านะคะ ลูกค้าแต่ว่า ก็มาได้ทุกวันนะคะ ลูกค้าแต่ว่าหาของอาจจะไม่ค่อยเจอหน่อยนะ แต่ถ้ามาซื้อพวกน้ำมันเครื่อง ผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาได้ตลอดนะคะ ลูกค้า นี่ ของเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังเคลียร์ขึ้นชั้นนะคะ นี่โซนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานโซนโซนงานสายหมดเลยนะคะ สายเบรกหน้า สายเบรกหน้าสายคลัตช์สายเร่งสายไมค์นะคะ ลูกค้า นี่สายไมค์สายคลัตช์มีแทบทุกรุ่นเลยนะคะ นี่ มีแทบทุกรุ่นเลยนะคะ ลูกค้านี่ก็จะเป็นสายคลัตช์ของโซนิก ก็จะเป็นแบบนี้เลย ได้เป็นงานแบบอย่างนี้นะคะ ลูกค้า ราคาก็เบาๆนี่ ราคาเบาๆด้วยนะคะ ลูกค้าบอกเลย นี่ มาดูกันได้นะคะ ลูกค้า งานตัวนี้ก็คือลูกค้ามาเลือกดูได้นะคะ หน้าร้าน เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ลูกค้าใครจะมาก็มาได้นะ แต่อาจจะเดินไม่สะดวกสบายเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ มาได้จ้า